สวัสดีค่ะทุกคน เอ๊ะ เมื่อกี้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะ ต้นคลิปก็เป็นตอนที่เพิ่งตื่นนอนนะคะ แล้วก็มาแวะทักทายทุกคนที่จริงมีพูดมากกว่านี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าสภาพตัวเองจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเดินทางกันมาทั้งคืนนะคะ ทุกคน ก็เลยจะค่อนข้างพูดไม่รู้เรื่อง ขนมวุ้นก็เลยจะมาพากย์คลิปแทนนะคะ ตอนนี้ขนมวุ้นอยู่ที่พิจิตรนะคะ ทุกคน พอดีได้มีโอกาสนะคะ เดินทางมากับญาติของจ้าจ๋าเพื่อมารับเด็กๆที่พิจิตรกลับไปเล่นที่กรุงเทพด้วยกันช่วงที่เขาปิดเทอมเนาะ ก็เลยติดรถมาด้วย ที่อยากมาเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ขนมวุ้นยังไม่เคยมานะคะ ก็เลยถือโอกาสมาด้วย มีใครเป็นคนพิจิตรไหมเนาะ มี FC ขนมวุ้นเป็นคนพิจิตรไหมนะคะ ถ้ามีก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเราจะมีรอบที่กลับไปส่งน้องด้วยเนาะ ตอนนี้ขนมวุ้นก็จะพาทุกคนมาที่วัดท่าหลวงนะคะ หรือว่าวัดหลวงพ่อเพชรเนาะ ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่ขึ้นชื่อของทางพิจิตรเลย ถ้าใครที่มาพิจิตรก็ต้องมาไหว้นะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ด้านในกันแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าอากาศวันนี้คือร้อนมาก ร้อนแบบร้อนมากจริงๆนะคะ ทุกคนไม่คิดว่าที่พิจิตรจะร้อนแรงขนาดนี้นะคะ นอกจากจะแดดร้อนแล้ว ลมที่พัดมาก็ยังร้อนมากๆอีกค่ะ
นี่ไงนั่งตัวนี้ เดินมาเดินมาลูก เดินมาเดินมา เดินมานั่งกันเนาะ เดินเร็วๆลูก
ร้อนมากนะคะ ร้อนไม่ร้อนนะคะดู ร้อนไหม
ปล่อยปลาเลี้ยงปลาวันพระด้านนี้กันนะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ทางด้านในนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ตอนเย็นว่าจะไป บึงสีไฟใช่แล้วก็ หลังจากไหว้พระเสร็จน่าจะไปหาอะไรทานก่อนไหมรู้สึกก็จะมันสวงอ่ะอยากกินส้มตำ
ตอนนี้เราก็มาไหว้พระทางด้านหน้าก่อนนะคะ ทุกคนค่อยเข้าไปไหว้ทางด้านในนะคะ ด้วยความที่มาแบบเร่งรีบก็เลยไม่ได้หาข้อมูลมาเลยนะคะ ว่าวัดแห่งนี้เขาขึ้นชื่อหรือว่าดังเรื่องอะไรคนมาขอกันเรื่องอะไรบ้างนะคะ ขนมวุ้นก็เลยไม่ได้เจาะจงว่าขออะไรนะคะ ทุกคนก็คือเหมือนมาไหว้มาทำความเคารพมากราบเพื่อเป็นสิริมงคลเฉยๆเนาะ ถ้าใครพอรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคน
ไปเร็ว
ย่างไปตัว
กลับรถอะไรก็ไปหาของกิน
เออก็ไปรถ
ลูกก็เสียลูกเบิ่งไอเคอย่างเดียวเลย ไปเดินไปหาของกินไงร้านส้มตำอ่ะ กินที่นี่เหรอ ไปกินที่นี่เลยเนี่ยไปดูตรงที่เขาแข่งเรือยาวไหม แข่งเรือยาว เนี่ยตรงนั้นเย็นดีมากอากาศตรงนั้น ตรงนี้เหรอ
ตอนนี้เราก็เดินทางออกมาจากที่วัดแล้วนะคะทุกคนตอนแรกว่าจะหาอะไรทานอยู่ที่วัดเนาะแต่ว่าประเด็นก็คือ มันมีร้านที่แบบว่าน้อยนะคะแบบร้านเขาไม่ค่อยมาเปิดก็เลยคิดว่าจะไปหาดูข้างหน้าแทนแถวแถวบึงสีไฟนะคะขนมวุ้นก็คืออยากมาตรงนี้มากเพราะว่าเห็นรูปเห็นเพจที่เขาลงมันมีที่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของทางพิจิตรนะคะที่แบบปั่นจักรยานได้มานั่งกินลมชมวิวดูบรรยากาศอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ขนมวุ้นยังหาไม่เจอนะคะที่เรามาอีกประเด็นหนึ่งก็คือเด็กๆเขาอยากมาดูจระเข้ที่นี่กันนะคะมาพิจิตรเมืองชาละวันทั้งทีก็ต้องมาดูจระเข้จริงไหมคะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เจอกันไหมนะคะทุกคนระหว่างนี้ก็หาร้านทานข้าวนะคะที่จริงด้านข้างทางฝั่งซ้ายมือนะคะทุกคนจะมีร้านข้าวร้านกับข้าวเยอะมากแต่ด้วยความที่แบบเราเลือกเยอะหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็เลยตกลงกันไม่ได้สักทีนะคะทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กินข้าวหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูกันเนาะ และตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่จะมาดูจระเข้แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าน่าเสียดายมากที่เหมือนเขาจะปิดปรับปรุงเขาก็เลยย้ายน้องๆออกไปที่อื่นนะคะ แต่ว่ายังพอมีให้เห็นอยู่ประมาณน่าจะตัว2ตัวนะคะ ทุกคนน่าเสียดายมากเลยเนาะ จระเข้ไม่ดูไม่เป็นไรแต่ของกินต้องตกถึงท้องค่ะงานนี้ เราก็เลยได้มาหาของกินด้านในของบึงสีไฟนะคะ ทุกคนแต่ว่าร้านค้าก็มีไม่เยอะเท่าไหร่น่าจะเพราะว่าเรามาเร็วด้วยเนาะตอนที่มาถึงก็ประมาณ บ่ายโมงบ่ายสองได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ได้เป็นส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวประมาณนั้นนะคะเทนอยู่ไกลๆนั่นก็คือรูปปั้นชาละวันตัวใหญ่มาก
ได้ไหมล่ะ ถ้าหนูกินได้หนูกินเลย เอาไหมล่ะลูกลองไหมลองไหมลูก
<laughs> ลองแต่ไหมล่ะ
กินเลยน้ำจิ้มไม่อร่อยนะเพื่อน <laughs> น้ำจิ้มอร่อยนะจริงอ่ะ มือแกน้ำจิ้มน่าจะอร่อยนะ
จิ้มไหมจิ้มไหม
ช่วยมุกเลยนะ
อืม หนูกินเผ็ดได้หรือเปล่า
เนื้อจระเข้สดๆ
<laughs> เนื้อจระเข้สดๆอร่อยไหม อร่อย ร้อนไหม โคตรร้อนเลย
แล้วพ่อแซมล่ะ
ก็แซมไปซื้อไก่ให้หนูซื้อไก่เพิ่ม
พ่อแซมไปซื้อไก่ครับ เดี๋ยวค่อยเราค่อยกินแบบจริงจังเอาไว้ อันนี้ก็แกงกินคือเก่าคือว่าดึงเพิ่งทั้งใหม่แล้วก็จิ้มกิน
มันบ่ใช่ยากมันบ่ได้ขั้นตอน
มันกับพี่ขั้นตอนยังมันอะไร
อ้าวไก่ลูก แฮ่นเลย
ลูกชิ้นก็อร่อยนะ
อ่ะ
เนื้อไก่มาแล้วเนื้อไก่มาแล้ว
โอ้หนูอยาก
มันกินนะ
กินน้ำ
กินน้ำ
คนมันจับมันรูปดังเอานะวัวที่บอกไงดี นะ
หวานไก่หน่อย
ไปกินกันนะ
หนูกินอะไรคะหนูกินไก่หรือเปล่า
หวานไก่หนึ่งไม้นะ ประมาณ
เอาอีกไหม อืม อันนี้จิ้ม เผื่อหนูอยาก ลอง หนูเป็นคนแซ่บๆอืม
แล้วคนปวด
นั่นคืออะไร
ซอส
กินได้ลูกไม่เผ็ด
อืม กินได้โตแล้ว
ตอนนี้ไส้กรอก
เป็นไง เผ็ดไหม เผ็ด กินน้ำไหมเร็ว
กินน้ำลูกกินน้ำลูกอ่ะ ถือตัวเลยเนี่ยถือตัวน่ะมาบ่เผ็ดถือตัว
โอ้
พี่ตัว
<laughs>
ไงจ๊ะเด็กน้องเผ็ดจะเป็นจ๊ะ ที่มีสิลูก
อืม
อันนี้ไม่เผ็ดนี่หวาน
หลอกเด็กมาก
ต้นกัน ต้น
อ๋อ กินโดนพริกอะ
แสงสวยมากเว้ย
เผ็ดมากเลย
กล้องเครื่องเนี้ย แสงสวยมาก
หลอกเด็กผู้ใหญ่ก็โดน เผ็ดมาก ถ้ามันมาตอนเย็นมันน่าจะน่านั่งกว่านี้อยู่นะ ถ่ายใกล้ขนาดนี้ไม่ใช่เห็นแค่ตาป่ะ
จุ่มเขาขังกัน อร่อยกันนะคะทุกคน ส้มตำก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ
อืม หิวหรือเปล่าคะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะ อันไหนเป็นอันไหนวะเนี่ย
หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วก็ค้นพบว่าที่ปั่นจักรยานมันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะทุกคน
มากเลยมือสั่นมากเลยโอ้ย
แต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น
อันตราย โอ้ยอดไม่ได้กล้ามองหน้าเขาเลย
ถ้าอยากรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ต้องรอติดตามชมคลิปหน้านะคะทุกคน ห้ามพลาด ขนมวุ้นคิดว่าจะ